ค่ะฝากผลิตภัณฑ์เอลิซาด้วยนะคะ เป็นเซรั่มไฮยาค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหา ผิวขาดความชุ่มชื้น แล้วก็ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เริ่มจากช่วงโควิดเลยค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยตกงานออกคอนเสิร์ตไม่ได้ แล้วบังเอิญว่าตอนนั้นมีพี่คนนึงเขาแนะนำแบรนด์มาให้เราลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามันใช้ดีค่ะ ก็เลยชอบเลยอยากแบบร่วมธุรกิจกันเงี้ยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรามีกี่อย่างอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้มีเซรั่มไฮยานะคะ จะออกวันที่ 5 กุมภานี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกครีมกันแดดก็จะตามมาค่ะ ก็ในส่วนของทุนด้วยค่ะก็ร่วมธุรกิจกัน
อืม ฟาดทุนไปเท่าไหร่ครับอันนี้
<laughs> นิดหน่อยค่ะ เป็นแบบเงินเก็บเอามาทำเพื่อแบบอยากจะหารายได้เสริมจุนเจือครอบครัวแล้วก็ปูทางในอนาคตเผื่อแบบถ้าสินค้าไปได้ก็จะได้มีสิ่งที่แบบว่ามั่นคงในอนาคตด้วยค่ะ นอกจากการเป็นหมอลำ
ค่ะ
ค่ะ
ควักไปถึง7 หลักไหมคะ
โอ้ยไม่ค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะพี่
<laughs> ค่ะ
แค่กระปุกออมสินนิดหน่อยค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเออเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ทำไมเราถึงแบบกล้าออกมาทำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ก็ เป็นคนชอบความสวยความงามอยู่แล้วปกติก็แต่งหน้าขึ้นเวทีอยู่แล้วก็เลยอยากจะแชร์ผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับ
อืม
แฟนๆได้ใช้กันค่ะ
แสดงว่าเราก็ได้รับผลกระทบจากการแสดงพอสมควร
ได้รับผลกระทบตรงๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงโควิดเขาไม่ให้ใกล้กันใช่ไหมคะพี่แล้วเวลาไปคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยก็
อืม
คนก็จะแบบพันสองพันอย่างเงี้ยค่ะพอมีโควิดเข้ามาก็ได้ชะงักทุกอย่างเลยก็คือได้หยุดหยุดแล้วก็พูดง่ายๆว่าตกงานค่ะ <laughs> ช่วงนี้
อืม
เจ้าภาพก็โทรมายกเลิกแล้วก็บางทีก็เลื่อนคิวไปแบบไม่มีกำหนด
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
จริงๆมันโดนมาตั้งแต่รอบแรกแล้วป่ะ
รอบแรกใช่ค่ะโดนมาตั้งแต่รอบแรกตอนนั้นก็แบบ <laughs> โอ๊ยแบบ <laughs> สุดๆแล้ว
<laughs> เออ
พอเริ่มเปิดแสดงได้อะก็เริ่มคิดว่าใจชื้นขึ้นมาโอเคขึ้นมาถึงช่วงแบบปีใหม่เนี่ยค่ะคืองานช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะเยอะมากงานจะเข้ามาเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอโดนโควิดก็ชะงักเลยใช่ก็เลยต้องเปลี่ยนไปเป็นแบบการไลฟ์สดออนไลน์คอนเสิร์ตออนไลน์ซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืมผลิตภัณฑ์นี้ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะแบบร้อนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นกัน
แป้งทดลองมาประมาณเกือบปีแล้วค่ะ
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่ามันเห็นผลก็เลยอยากจะให้คนอื่นได้ลองใช้ด้วยค่ะ
อืมความพิเศษมันมีอะไรบ้างคะใน
ก็เป็นเซรั่มไฮยานะคะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวแล้วก็เรื่องจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เหมาะกับผิวคนไทยค่ะ
อืมราคา เริ่มถึงแตะได้
ราคาเอื้อมถึงแต่ได้คุณภาพดีแน่นอนค่ะเพราะว่าปกติแป้งจะเป็นคนแพ้ง่ายใช้อะไรก็แพ้
ค่ะ ค่ะ
พอลองใช้ตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แพ้นะแล้วมันก็รู้สึกผิวมันเหมือนอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ
ค่ะวางแผนการตลาดยังไงบ้างคะจะขายที่ไหนยังไงอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ขายแบบออนไลน์ขายในเพจ Facebook นะคะแล้วก็ถ้ามีแฟนคลับมาหลังเวที
อืม
มาดูมาชมก็อาจจะมี กิจกรรมหน้างานให้ได้ร่วมสนุกกันแล้วก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เอลิซ่าของเราเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะตอนนี้ก็คือบอกไปบ้างแล้วป่ะคะ
บอกไปบ้างแล้วใช่
ว่าเราออกผลิตภัณฑ์
แฟนคลับก็รอแบบสนับสนุนค่ะเพราะว่า
อืมแสดงว่า feedback มาดีมากๆค่ะแล้วก็มองไปถึงขนาดไหนคะธุรกิจนี้
ก็ดีค่ะ ก็มองไปยาวๆเลยค่ะถ้า
อืม
ลูกค้าหรือว่าแฟนคลับให้การสนับสนุนไปเรื่อยๆเราก็จะทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆออกมา
ค่ะมันเหมาะกับใครคะเซรั่มนี้
ด้วย เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะทุกเพศทุกวัยค่ะผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้อย่างเช่นแบบวัยรุ่นที่แบบว่าชอบดูหมอลำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบแต่งหน้าเบาๆอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืมตัวต่อไปที่เราเล็งไว้เป็นอะไรคะในใจ
ตัวต่อไป จะทำครีมกันแดดค่ะครีมกันแดดผสมรองพื้น
อืม เออเป็นของที่แบบคู่กับผู้หญิงอยู่แล้ว
ใช่เป็นของคู่กับผู้หญิงเพราะว่าคือทาตัวเดียวแล้วก็คือจบเลยแล้วก็ทาแป้งฝุ่นทับได้เลยเพราะปกติตอนกลางวันแป้งก็ไม่แต่งหน้าไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วก็ทาครีมกันแดดเอลิซาแล้วก็ทาแป้งฝุ่นเสร็จแล้วก็ทาลิป
อืม ค่ะ
<laughs> จบเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้ว
ง่ายๆ
นอกเหนือจากแบบว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์เราแบบเวลาเราดูแลบำรุงผิวหน้าตัวเองเรามีเทคนิคสำหรับตัวเราไหมคะเผื่อแบบสาวๆดูอยู่อะไรอย่างนี้
เทคนิคเหรอคะถ้าจะบอกว่านอนเยอะๆคนก็คงจะไม่เชื่อเนาะเพราะว่า <laughs> ออกคอนเสิร์ตแต่ละครั้งก็คือนอนเช้าค่ะพี่นอนตอนกลางวันเราก็อาศัยดื่มน้ำเยอะๆค่ะดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
รับประทานของที่มีประโยชน์แล้วก็บำรุงผิวหน้าเป็นประจำใช่ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาครีมด้วยค่ะ
อืม อืมแล้วก็ตอนนี้เราก็มีตัวช่วยที่ดีแล้ว
ใช่มีตัวช่วยที่ดีแล้วนะคะฝากเซรั่มไฮยาเอลิซาด้วยนะคะ
ค่ะคอนเสิร์ตและผลงานจะกลับมาเมื่อไหร่คะแบบ
เริ่มต้นน่าจะเดือนมีนานี้ค่ะต้นเดือนมีนาก็จะได้ออกคอนเสิร์ตแล้ว
อืมยังแน่นเหมือนเดิมไหมคะคิว
<laughs> ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรมันก็ยังไม่แน่นอนแต่ว่า
อืม อืม
เจ้าภาพก็โทรมา confirm แล้วว่าสามารถเปิดแสดงได้นะแต่ก็ไม่ทราบว่าคนดูเนี่ยจะเข้ามาดูได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องตามที่ รัฐบาลกำหนดให้ค่ะ
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะจะแบบซื้อที่ได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะฝากด้วยนะคะเพจ Facebook แป้งเสียงอีสานนะคะเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ณัฐธิดาพาเลาะด้วยนะคะแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะคะแป้งณัฐธิดาค่ะ